เอ่อคุณตานะคะปั้นปั้นอะไรคะ อะไรไม่รู้เหมือนกัน เออตอนนั้นคิดอะไรอยู่คะทำไมถึงปั้น ดอกไม้ในจินตนาการค่ะ อ๋อ
คุณยายคิดถึงช่วงไหนช่วงวัยไหนของคุณยายคะ
ไปไหนคะคุณยายช่วงไปไหนคะ ตอนอายุ ห้าค่ะ ห้าคุณยายคุณยายคุณยายให้ดอกไม้ใช่ไหมคะแฟนให้ดอกไม้ค่ะ
แฟนแฟน
อ๋อ อยาก
โอเคค่ะ อาจารย์คุณยายจะตอบคุณยายว่าอะไรคะ ขนมหวานเอออันนี้อะไรคะคุณยาย กะหรี่ปั๊บ คุณตาคุณตาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตาอย่ากินขนม ยังไงคะ คุณตาอย่าเพิ่งคะ คุณค่ะแฟนอะไร คุณตาอย่าเพิ่งค่ะค่ะตอนนะคะอะไรทำให้คุณยายนะคะปั้นของชิ้นนี้ออกมาคะที่เออที่อะไรอยู่คะ ทำขนม อ๋อคุณยายอยากทำขนมนะคะงั้นคราวหน้านะคะเดี๋ยวพวกหนูนะคะจะจะมาจัดกิจกรรมนะคะจะทำคุณยายทำขนมค่ะขอบคุณคุณยายมากนะคะ นะเออยายอยู่ที่นี่มานานแล้ว ยายป้าอะไรคะคุณยายป้า อ๋อมันส้ม
เราไปแล้ว
เดี๋ยวพูดถึงทายเกียร์ลงวันค่ะได้รู้สึกอะไรคะตอนนั้นเนี่ยถึงได้ปั้น
เราเกียร์เรา
ไม่ใช่มันส้มนะคะแล้วท่านไหนมีไหมคะตอนนี้
ซื้อมา ซื้อส้มมาฝากคุณยาย
ยังไม่มีค่ะ
มีค่ะ
ส้มมาฝากคุณยายนะคะ
เอาค่ะนักศึกษาเอ่อซอฟนะคะนักศึกษาคนนี้บอกว่าจะส้มมาฝากนะคะคุณยายนะคะ
สัญญา สัญญาสัญญา
ขอบคุณค่ะ ค่ะตบมือให้คุณยาย ตามมาเลย
ดอกกุหลาบแล้วก็หัวใจอัน
ค่ะ สอนกรรมเทศอ๋อ
เออ ลูกศรกรรมเท
แล้วที่พ่อแสนนะคะ
อ้าย
รู้ไหมคุณตาจะอายุเยอะแล้วแต่คุณตาก็ยังมีความรัก อันที่อยู่ในแขนก็คือ แบบพี่แบงค์เขาขึ้นเวที
พี่แบงค์
โอ้ย อ้าย โอ้ย
ค่ะเออทำไมคุณตาถึงปั้นปั้นหาที่มาคะคุณตาอยากสื่ออะไรออกมา
ต้องการจะสื่อว่า ดอกกุหลาบดอกนี้ก็เหมือนกับคุณตาส่วนหัวใจก็คือความรักของคุณตาแล้วก็ดอกกุหลาบอีกดอกนึงก็คือ
โอ้ยจะสุ่มแรง
นั่นเองค่ะ
อันนี้ชายทะเลชายทะเล
อ๋อคุณตาบ้านชายทะเลนะคะมาดูได้นะคะ
นี่อันนี้คุณตาคอนนี่คุณยายน้ำ
อ๋อคุณตาบ้านของคุณยายนะ
อันนี้แมงกะพรุน
มีอะไรบ้างนะคะเออ
อันนี้ นี่แมงกะพรุนอันนี้แมงดาทะเลอันนี้ปลาปลากระเป้า
อ๋อปลาปักเป้ามีปลาปักเป้าด้วย คุณตาอยากไปเที่ยวทะเลเหรอคะอ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวออกคราวหน้าคุณจะมาจัดกิจกรรมไปเที่ยวชายทะเลให้นะคะโอเค โอเคนะคะค่ะแล้วสาท่านไหนมีมีคุณตาคุณยายท่านไหนนะคะ
ควายควายเต้นกังนำสไตล์
เอาคุณตาคุณตารู้จักกำนันสไตล์ด้วยเหรอคะ โอเคค่ะรู้จักกำนันสไตล์ด้วย แล้วมากค่ะ ค่ะ ค่ะก็นักศึกษานะคะพาคุณตาคุณยายนะคะกลับไปประจำที่กลุ่มก่อนเลยนะคะเรานะคะจะสรุปนะคะกิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะที่ได้มาจากกิจกรรมนะคะที่
นั่งที่เลย คุณยายนั่งที่เลยค่ะ
ที่นะคะคุณไอ้ค่ะคุณยายนะคะได้ ความรู้นะคะ เนี่ยนะคะนักศึกษา